มนุษย์โฮโมเซเปียนอพยพออกจากแอฟริกา เพื่อพิชิตโลกได้ยังไง ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Ericaek Journal อีกครั้งครับ การเดินทางผ่านกาลเวลาที่เราจะค้นพบการอพยพที่น่าทึ่งของมนุษย์โฮโมเซเปียนจากแอฟริกาสู่ทุกมุมโลก บรรพบุรุษของพวกเราออกจากแอฟริกาและกระจายตัวไปทั่วโลกได้ยังไง จุดกำเนิดในแอฟริกาตั้งแต่ สองแสน ปีก่อน มนุษย์โฮโมเซเปียนได้ปรากฏตัวครั้งแรกในทวีปแอฟริกา ซึ่งเป็นบ้านของพวกเราในยุคแรกๆ ซึ่งอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายของทุ่งหญ้า ป่าไม้ และชายฝั่ง ก้าวแรกออกจากแอฟริกาจะอยู่ในช่วง หนึ่งแสน ถึง เจ็ดหมื่น ปีก่อน กลุ่มเล็กๆของมนุษย์โฮโมซาเปียนเริ่มออกจากแอฟริกา ผู้ย้ายถิ่นกลุ่มแรกเหล่านี้ติดตามแนวชายฝั่งของคาบสมุทรอาหรับไปถึงอิสราเอลและคาบสมุทรอาหรับในปัจจุบัน เส้นทางการกระจายทางใต้ตั้งแต่ เจ็ดหมื่น ถึง ห้าหมื่น ปีก่อน มีการอพยพครั้งใหญ่ตามเส้นทางทางใต้ มนุษย์โฮโมซาเปียนเคลื่อนที่ตามชายฝั่งของเอเชียใต้ไปถึงอินเดีย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และในที่สุดก็มาถึงออสเตรเลียเมื่อประมาณ ห้าหมื่น ปีก่อน การอพยพนี้ต้องมีการเดินเรือข้ามน้ำ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความฉลาดของมนุษย์ยุคแรก สู่ยุโรปและเอเชียกลางเมื่อ สี่หมื่นห้าพัน ปีที่แล้ว มนุษย์โฮโมเซเปียนเริ่มเคลื่อนตัวเข้าสู่ยุโรปและเอเชียกลาง การอพยพครั้งนี้เกิดขึ้นพร้อมกับการลดลงของมนุษย์นีแอนเดอร์ทัล ญาติใกล้ชิดของพวกเรา ในยุโรป มนุษย์โฮโมเซเปียนปรับตัวเข้ากับสภาพภูมิอากาศที่หลากหลาย ตั้งแต่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปจนถึงภูมิอากาศหนาวเย็นทางตอนเหนือ มาถึงทวีปอเมริกาเมื่อ สองหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีที่แล้ว การอพยพครั้งใหญ่ครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นเมื่อประมาณ สองหมื่น ปีก่อน เมื่อมนุษย์โฮโมเซเปียนข้ามสะพานดินเบอริงจากไซบีเรียไปยังอเมริกาเหนือ จากนั้นพวกเขาก็กระจายตัวอย่างรวดเร็วไปถึงอเมริกาใต้ภายในเวลาไม่กี่พันปีเท่านั้นเอง ในท้ายที่สุดนี้ การอพยพของมนุษย์โฮโมซาเปียนออกจากแอฟริกาเป็นเรื่องราวของความอดทน การปรับตัว และการออกสำรวจ บรรพบุรุษของพวกเราฝ่าฟันความท้าทายมากมาย เพื่อกระจายตัวไปยังทั่วโลก สร้างสังคม และวัฒนธรรมที่หลากหลายที่เราได้เห็นในปัจจุบันนี้ ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่รับฟังจนจบนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆในครั้งหน้า แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย